พี่ไบร์ทถามเรื่องงานตอนนี้เลยเรียกว่าแบบมาแรงเป็นพระเอกแบบมาแรง
ครับ
เป็นยังไงบ้างงาน
ก็ งานเยอะครับจริงๆตอนนี้ก็ทำงานแทบทุกวันครับแต่ว่าก็มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นคือมันจะไม่ได้เป็นงานแบบโหเช้าจนมืดอะไรเงี้ยบางทีก็แบบทำทั้งวันเอ่อจนถึงเย็นบ้างครึ่งวันบ้างอะไรเงี้ยครับก็ก็รู้สึกว่าเอ่อ
อืม อืม เออ
manage เวลาได้ดีขึ้นครับ
เออแบ่งเวลายังไงบ้างคะเพราะว่าเราก็งานเยอะด้วยต้องออกกำลังกายด้วยดูแลตัวเอง
โอ้หลายอย่างเลยครับทั้งต้องเรียนอยู่ด้วยครับตอนนี้ปีสุดท้ายด้วยก็แบบก็ต้องแบ่งครับทั้งแบบหาเวลาเรียนออนไลน์ด้วยแล้วก็ต้องเอ่อไหนจะงานละครก็ต้องถ่ายอ่าไหนจะพรีเซนเตอร์ที่แบบต้องทำงานอะไรเงี้ยก็แบบเหมือนเราก็ต้องตัดตัดแบบว่าไอ้พวกแบบอาจจะเคยอาจจะเคยดูหนังวันละเรื่องก็อาจจะต้องแบบกลายเป็นแบบอาทิตย์หนึ่งนานๆดูทีหรือว่าแบบไอ้ที่เวลาที่เราเคยเล่นเกมอะไรเงี้ยก็อาจจะต้อง
เออ อืม อ่า อืม อ่า กิจกรรมก็ต้องลดลง
ต้องลดลงแต่ว่าก็เชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันมีเวลาว่างก็แบบจะจะหาเวลาไปพักผ่อนครับ
เออตอนนี้ถ้าใครเปิดทีวีไปเจอโฆษณานี่คือใบใบคลองแล้วนะคะยังไงอะ
ครับก็ดีใจครับจริงๆก็รู้สึกขอบคุณแล้วกันขอบคุณทุกๆโอกาสที่เข้ามาครับขอบคุณขอบคุณแบรนด์ด้วยที่แบบให้เกียรติ
อืม
ผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็มันเกินความคาดหวังมากๆเลยครับทุกวันนี้ก็ดีใจเวลาเห็นหน้าตัวเองก็
อืม
อืมขายของเว้ย
เออ
<laughs> อะไร
ไปบิวบงบิวบอร์ดก็มีแต่หน้าเราเนาะ
โหก็ก็เห็นเห็นเห็นเยอะขึ้นครับ
เออ
เพื่อนก็ถ่ายแบบมีถ่ายมาแบบเอ้ยทำไมทักไม่ตอบเลยยิ้มอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ไม่พูดไม่จาอะไรอย่างเงี้ย
เออยิงยิง
เยอะเยอะเดี๋ยวนี้จะมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะครับ
เออประมาณกี่ตัวได้นับไหมพรีเซนเตอร์เรามัน
ก็
เหลืออะไรบ้างคะที่จะต้องขายได้ตอนนี้
เออ เหลือเยอะเลยครับจริงๆก็ติดต่อเข้ามาได้เรื่อยๆเลยครับผมยังมีอีกหลายอย่างเลยครับที่พร้อมอยู่ครับ
เออแต่ก็ทำไปถึงสิบไหมสำหรับพรีเซนเตอร์
<laughs> มี ราวๆครับสองสองหลักอะไรครับ
เออภายในกี่ปีครับไบร์ทที่แบบพรีเซนเตอร์แบบจีบเราเยอะเลย
โอ้ยจริงๆเพิ่งเพิ่งจะเพิ่งจะเริ่มปีนี้เลยครับนี่ก็เพิ่งจะครบเหมือนเพิ่งจะครบปีที่ที่แบบได้ได้พรีเซนเตอร์ตัวแรกครับประมาณประมาณหนึ่งปีครับ
อืม อืม หนึ่งปีก็แบบลูกค้าเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เออเรามีเคล็ดลับอะไรในการแบบว่าทำให้ลูกค้าแบบสนใจในตัวเราขนาดนี้ครับ
เอ่อก็คงไม่ได้เป็นเคล็ดลับเลยเหรอครับผมว่ามันก็คือเราก็ตั้งใจทำงานทุกงานให้มันเต็มที่แล้วแบบ
อืม อืม
to the max อย่างที่บอกครับคือไม่ว่าจะได้รับอะไรมาเราก็พยายามจะทำให้สู่ความสามารถของเราครับผมว่า
อ่า อืม
น่าจะเป็นจุดที่ลูกค้าจะชอบตรงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
เออ ก็ยังเข้าได้อีกนะฮะ
เข้าได้อีกครับเข้าได้เรื่อยๆเลยครับจริงๆก็พร้อมเสมอครับยังมีอะไรอยากทำอีกเยอะเลยครับ
เออคิวตอนนี้เนี่ยจะเช็คตัวเองหรือยังว่าเราคิวแน่นไปถึงขนาดไหนแล้ว
ก็ใช้ตอนนี้ใช้ชีวิตเป็นวันๆครับผม
day by day
<laughs> day by day ครับตอนนี้
เออเป็นยังไงก็คือต้องถามทางผู้จัดการว่าแบบพรุ่งนี้มีอะไรบ้างพี่เป็นวันๆไป
อะไรทำ <laughs> แบบว่าก็คือแบบเตรียมวันต่อวันมากกว่าก็คือพรุ่งนี้กี่โมงครับพี่อ๋อพรุ่งนี้งานอะไรบ้างครับอ๋อไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็ยังดียังดีมีแบบมีพี่ๆคอยช่วยช่วยดูแลครับถ้าเกิดคนเดียวตอนนี้คงแบบ
เออ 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 ไม่ไหวเนาะ
มึนไปหมดครับ
เอออย่างวินัยในการทำงานเราพอเราทำงานเยอะขึ้นเจอคนหลากหลายขึ้นมันจะต้องเคร่งครัดขึ้นไหม
เอ่อก็คงเป็นเรื่องเรื่องดูแลตัวเองแหละครับคือด้วยงานของเรามัน
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ทำคนเดียวคือมันมีคนรอเราเยอะอะไรเงี้ยบางทีเราเจ็บป่วยเราอะไรเราก็หรือบางทีเราสมมติไปเล่นกีฬากีฬาแล้วบาดเจ็บแล้วมันทำงานไม่ได้มันก็อาจจะอาจจะกระทบคนอื่นเราก็ต้องแบบ
อืม เออ อืม
เหมือนต้อง save ตรงนี้ต้องมีความรับผิดชอบกับกับเรื่องของสุขภาพร่างกายตัวเองครับ
อืม เอออย่างการออกกำลังกายไบร์ทไบร์ทเองก็ต้อง save ถูกไหมเพราะว่ากลัวบาดเจ็บ
ครับ ใช่ก็ตอนนี้แบบอย่างกีฬาอะไรที่มันอย่างตอนนี้เขาเขาแบบฮิตเซิร์ฟสเก็ตกันอย่างเงี้ยเราก็อยากเล่นไม่ใช่เราแบบไม่อยากเล่นแต่ว่าเราก็
extreme เออ เออ
ด้วยความที่อ่ะ to the max อะ
เออ
ถ้าเล่นรู้เลยว่าแบบเดี๋ยวต้องแบบหาต้องอ่าต้องหาท่าหาอะไรแบบเจ็บตัวแน่นอนอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ต้องมีแน่ๆแพ้เผลอ เออ
ไว้ก่อนแล้วกันอันนี้ก็คือแบบเป็นความรับผิดชอบที่เรามีให้งานอะไรเงี้ยครับเราก็จะออกกำลังกำลังกายเป็นแบบอ่า cardio แบบว่า
อืม
ฟิตหุ่นอะไรอย่างงี้ไปมากกว่าในในช่วงนี้แต่แต่ถ้าแบบช่วงไหนที่เรารู้สึกว่า
ยก weight ไป
อ่ะถ้างานมันน้อยลงมีเวลามากขึ้นก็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 อยากจะแบบไปกลับไปต่อยมวยบ่อยๆกลับไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตเอ้ยเซิร์ฟสเก็ตอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม เออ เออ อยากเล่นมากแต่เล่นไม่ได้
อยากเล่นอยากเล่นแต่ ยังไม่ใช่ช่วงนี้แล้วกันครับใช่ยังไม่ใช่ช่วงนี้
<laughs> หรือว่ามีมีแอบดื้อไปลองเล่นไหมแล้วแบบไม่ได้บอก
ยังคือ
พี่อีท
โอ้ย <laughs> ดื้อดื้อ ยังไม่มียังไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
ยังไม่มีเนาะ ไม่มีหรือไม่บอกบอกไม่ได้
ไม่มี <laughs>
อ่ะอย่างเรื่องเรียนบ้างเห็นบอกใกล้จบแล้วงานก็เยอะแล้วเรียนตอนนี้ยังไงมันใกล้ใกล้ถึงฝั่งฝันยัง
ก็ เทอมสุดท้ายแล้วครับเออไม่เชิงเออเทอมเทอมนี้จบแล้วก็เดี๋ยวมีซัมเมอร์ประมาณสองตัวอะไรเงี้ยจบแล้วครับ
อืม เอาอีกสองตัวคือได้ปริญญาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เออเกียรตินิยมไหมคะใบ
เอ่อพอได้ครับพอ ไม่ได้แล้วกันครับ
ถือว่ามันก็จะเป็นเหมือนแบบอีกหนึ่งภาระที่เราจะ
ใช่ใช่
สามารถปลดไปได้
ครับก็ เอ่อจริงๆสนุกผมสนุกกับการเรียนอยู่ครับคือจริงๆสิ่งที่ผมเรียนอยู่ตอนนี้เหมือนเขา
อืม
เหมือนเอาเอาสิ่งที่เราทำอยู่มามาเรียนมากกว่าคือผมทำทำแบรนด์ตัวเองอะไรเงี้ยทำแบรนด์ที่เป็นแบบแบรนด์เสื้อผ้า
อืม อืมอืม
Astro เขาก็ให้เหมือนเอาตัวนี้แหละเข้ามาเรียนก็คือเหมือนเหมือนพัฒนาแบรนด์ไปกับเรามากกว่ามันไม่ได้เป็นเชิงว่าแบบ
อ๋อ อืม
เรียนเรียนเป็นแบบเรียนขนาดนั้นเพราะมันเหมือนเป็นโปรเป็นโปรเจกต์จบของปีสี่มากกว่าอะไรเงี้ยครับอืม
อืม เอออย่างเรื่องเรียนนี่คุณแม่เขาว่ายังไงบ้างเขาขอไหมเรื่องแบบต้องเรียนจบก่อนนะหรืออะไรเงี้ย
โอ้ เขาก็ ไม่ได้เชิงขอเขาคือเขาจะรู้ประมาณว่าคือผมก็จะบอกเขาตลอดแหละว่าแบบแผนของผมมันคือยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาก็โอเคเขาก็แบบเขาก็รู้ว่าเราพยายามจะ manage ทุกอย่างให้มันให้มันดีที่สุดอยู่อะไรเงี้ยคือจริงๆแม่เป็นคนค่อนข้างอิสระในเรื่องแบบการใช้ชีวิตครับ
อืม อ่า flexible เอออย่างตัวความภูมิใจเองคุณแม่ภูมิใจแค่ไหนวันนี้ที่ไบร์ทวชิรวิชญ์แบบไปไหนก็แม่ก็เจอแต่หน้าเราทีวีเปิดมาก็เจอแต่หน้าลูกตัวเอง
ครับ ไอในในแง่นั้นไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเกิดในแง่ของว่าเป็นเด็กดีขึ้นผมว่าเขาน่าจะภูมิใจ <laughs> ช่วงหลังไม่ค่อยเกเรช่วงหลังแบบว่าตั้งใจทำงานกับบ้านอะไรเงี้ยครับอืม
เออ เออ อืมมีของขวัญอะไรอยากให้คุณแม่พิเศษไหมครับที่เราตั้งใจ
ก็ จริงๆก็ อยากไม่อยากได้บ้านแหละครับแต่ว่าก็เดี๋ยวดูดูก่อนว่าแบบมันจะ จะจะไปลงตรงไหนคือคือคือตอนนี้เหมือนยังไม่เรายังไม่ได้รู้ว่าเราอยากได้บ้านแบบไหนหรือว่าเราอยากจะ
อืม อืมอืม
อยู่แถวไหนกันแน่อะไรเงี้ยก็แบบอยากคงจะ เอ่อศึกษาไปสักพักหนึ่งเพราะว่าซื้อมันเป็นของชิ้นใหญ่อะไรเงี้ยครับต้องใช้เวลาครับ
อ่า ต้องใช้เวลาตัดสินใจ
ใช่ครับ
เอออย่างงานเองล่าสุดเราก็มีโปรเจกต์เพลงใหม่อีก
ใช่ครับก็เป็นโปรเจกต์ชื่อ
อืม
Boys Don't Cry ครับก็จริงๆจะมีพี่ๆเอ่อศิลปินในค่ายผมอีกหลายคนเลยจริงๆทั้งโปรเจกต์จะมีเก้าคน
ค่ะ อืม อืม
ครับทั้งโปรเจกต์มีเก้าคนมีผมด้วยหนึ่งในนั้นก็จะออกคนละเพลงแล้วรวมเป็น
อืม อืม
มันเป็นโปรเจกต์เป็นอัลบั้มกันอะไรเงี้ย
อ่าฮะเอออย่างตัวของ
ครับ
The Movie เองล่าสุดก็จะมีการทำ The Movie ด้วยขั้นกูเป็นยังไงคะมันจะเป็นความพิเศษหรือเพิ่มเนื้อหาอะไรยังไงไหม
ใช่ครับ อืม จริงๆมันคือมันเหมือนเราเอาซีรีส์ที่เราที่เรารักเนี่ยครับทั้งสองซีซั่นเนี่ยมา
อืม
ร้อยเรียงใหม่แล้วก็มีการเพิ่มเพิ่มฉากที่เป็นเหมือน เหมือนเป็นสารวัตรไทยที่โตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ มีการเล่าในมุมมองใหม่ๆแต่คือผมผมเชื่อว่า คนที่เคยดูซีรีส์แล้วถึงมันจะเป็นฟุตเก่าแต่ว่าคุณจะได้รับความรู้สึกแบบใหม่แน่นอนเพราะว่ามันคือการเล่าเรื่องแบบใหม่แล้วก็คุณจะได้ อิ่มเอมไปกับกับเขาเรียกว่าอะไรความความเติบโตของทั้งสองตัวละครแล้วก็ผมเชื่อว่านี่น่าจะเป็น
อืม
moment ที่แฟนๆได้เข้าไป ส่งสารวัตรกับทายคืนสู่นิยายด้วยกันครับผมอยากให้ทุกคนอยากให้ทุกคนมาดูกันอยากให้ทุกคนมา
เออ
มาเก็บ ประสบการณ์เก็บความรู้สึกครั้งนี้ไปด้วยกันครับ
อืม เอออย่างแฟนคลับช่วงนี้ไบร์ทเองก็มีโอกาสได้เจอบ่อยขึ้นออกอีเวนต์บ่อยขึ้นเนาะมันอิ่มหรือยังจากการที่เก็บกดช่วงนั้นแบบโหไม่ได้เจอใครเลยอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่อิ่มครับยังไม่อิ่มครับอยากเจออยากเจอเยอะๆเลยครับ
อืม
ก็หวังว่า ถ้าเกิดอะไรอะไรดีขึ้นหวังว่าจะได้ออกออกอีเวนต์บ่อยกว่านี้อยากอยากไปออกอยากเล่นคอนเสิร์ตอยากร้องเพลงกับคนอะไรเงี้ยครับก็ก็รอรอให้มัน
อืม เออ
ให้มันแบบปลอดภัยกันทั้งหมดเลยครับอืม
เออเอาบอกอะไรถึงแฟน มิลลิมิลลิ ครับ หนึ่งสอง อ่า หนึ่งสองแม่สองช็อตสองช็อต
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ